สวัสดีครับผมกล้าtk นะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้เจอกัน1วันเพราะว่าผมไปอยู่กับฟุตบอลเดินสายมาครับผมไปดูฟุตบอลเดินสายที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีมา เชี่ยแม่ง ดีมากนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติแล้วกันครับจากคนที่ดูฟุตบอลยุโรปดูบอลไทยอยู่ประจำเนี่ยพอไปดูแบบอีกแบบนึงเนี่ยซึ่งมันก็มีเรื่องของเงินรางวัลเรื่องของ การแข่งขันอีกแบบนึงเนี่ยซึ่งก็ได้เห็นว่ามาตรฐานมันดีขึ้นนะครับไม่ได้บอกว่าดีกว่าบอลอาชีพนะมีหลายอย่างที่อาจจะมีข้อที่ไม่ดีแล้วกันแต่ก็ถือว่าอีกหนึ่งรสชาติครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันว่าฟุตบอลเดินสาย มันดาบสองคมอย่างไรถ้าเทียบกับฟุตบอลอาชีพนะครับแล้วมัน จะมีโอกาสเดินมาบรรจบกันไหมเส้นขนาน2เส้นระหว่างอาชีพกับเดินสายเนี่ยมันจะปั๊บแล้วก็ ควบคู่ไหมจะมาลองเล่ากันสัก2ประเด็นครับกับเรื่องนี้แล้วก็รวมถึงวันนี้นะครับช่วงบ่ายแล้วก็ตอนผมอัดคลิปเนี่ยนักเตะกำลังเลิกการซ้อมนะครับก็เป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ รายงานตัวเรียบร้อยครับแล้วก็เตรียมฝึกซ้อมก่อนจะเป็นอุ่นเครื่อง FIFA Day ตามปฏิทิน FIFA Day นะซึ่งก็เป็น โปรแกรมช่วงเดือนมิถุนายนนะครับที่เตะ2เกมเจอไต้หวันแล้วก็เจอกับทีมชาติฮ่องกงหรือว่าเขตปกครองพิเศษฮ่องกงนะครับซึ่งเดี๋ยว เรื่องนี้ก็มาพูดถึงเหมือนกันด้วยเพราะว่ามันมีกิมมิคอยู่ประมาณ2เรื่องเหมือนกันครับที่ ถ้าเกิดจะพูดถึงฟุตบอลในวันนี้ก็ต้องพูดถึงประมาณนี้แหละนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับและเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะเป็นเรื่องของฟุตบอล ยุโรปนะฮะที่ผมจะมาพูดถึงด้วยนะครับเอาเรื่องของทีมชาติไทยก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ช่วงบ่ายมาตบเท้า รายงานตัวเรียบร้อยสิ่งที่เป็น เรื่องที่น่าสนใจข้อแรกครับคือโรงแรมที่ไปรายงานตัวนะครับหลายคนเอ้ย เซอร์ไพรส์ครับไปโนโวเทลว่ะเยี่ยดูหรูนะครับที่ผ่านมามักจะเก็บตัวตามแคมป์หรือว่าตามที่สมาคมฟุตบอลจะจัดให้เช่นแบบไป ยามาโอกะแล้วก็หาโรงแรมในระดับหนึ่งนอนหรือว่าจะเป็นนอนในแคมป์ไปเลยหรือว่า อะไรบางอย่างอะแต่ครั้งนี้นอนโนโวเทลซึ่งก็เป็นงบประมาณที่น่าจะได้มาจากส่วนของผู้จัดการทีมคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับถ้าเกิดผมออกข้อมูลนี่ผิดไปก็ขออภัยด้วยแต่ผมเข้าใจแบบนี้นะว่าเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยที่ได้โอกาสพักผ่อนในโรงแรมที่ระดับค่อนข้างหรูเนี่ยหรือว่า เดิมทีต้องนอนแคมป์แล้วไม่นอนแคมป์เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า มีเรื่องงบประมาณมาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งก็ ถามว่าการพักโรงแรมหรูเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละนะครับที่ ที่ทีมชาติไทยระดับ A Max A ทีมเนี่ยควรจะได้นะครับแต่ที่ผ่านมาไม่เคยประกาศว่าเฮ้ยนักบอลนอนโรงแรมไหนพอมันมีเรื่องนี้มาเกี่ยวข้องเนี่ย บรรดาแฟนคลับที่รู้ข่าวเขาก็ไปที่โรงแรมกันก็ไปขอลายเซ็นนักบอลกันไปอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะทำให้ความใกล้ชิดเนี่ยมันมีมากขึ้นหรือว่าอาจจะไปรบกวนความเป็นส่วนตัวหรือเปล่าหรือว่าจะมีเกี่ยวข้องในด้านอื่นไหมไอ้ผมไม่แน่ใจซึ่งทีมชุดนี้เนี่ยก็เก็บตัวกันยาวครับถึงสัปดาห์หน้านู่นเลย13 มิถุนายนนะครับก่อนจะบินไปไต้หวันแล้วก็ไปซัดกับไต้หวัน16แล้วก็เตะกับฮ่องกงวันที่19นะครับซึ่งเดี๋ยวไอ้ฮ่องกงเนี่ยผมเก็บบรรยากาศมาให้ผมไปนะอันนี้เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้นะครับจากนู่นเลย ผมก็จะไป เวเคชั่นของผมนะครับทำงานด้วยแล้วก็ได้ พักผ่อนด้วยที่นู่นนะครับก็ ทีมชุดนี้นะครับขาดอยู่3คนที่เรียกมาคือเอเลสดอเลาะนะครับแล้วก็มี2นักเตะจากญี่ปุ่นที่ยังไม่กลับมานั่นคือชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับแล้วก็สุภโชคสารชาติที่อยู่ในเพิ่งจะเตะโปรแกรมเดี๋ยวก็เสร็จอ่ะอีกแป๊บนึงอ่ะแล้วก็จะกลับมาทีมชาติแล้วนะครับซึ่งก็กลับมา ผมไม่แน่ใจว่ากลับมาหรือยังแต่เดี๋ยวกลับมาสมทบแน่ๆในเร็ววันนี้ครับเป็นการกลับมาอีกครั้งของชนาธิปนะครับหลังจากที่อาเซียนเขาไม่ได้กลับมากับทีมแล้วก็ รวมถึงสุภโชคด้วยครับที่ ครั้งก่อนเขาเจ็บอ่ะเนาะครั้งนี้เขาก็สมบูรณ์แล้วน่าจะมาได้โอกาสมากขึ้นมาเรียกความมั่นใจก่อนกลับไปช่วยสโมสรต่อคอนซาโดเรซัปโปโรที่ตัวเขาเนี่ยลงสนามแล้วครับเริ่มได้รับความไว้วางใจมากขึ้นแต่ยังไม่ได้ลงสนามยังยิงประตูในเกมลีกเนาะยังเป็นสำรองอยู่แล้วก็ยิงไม่ได้ไปยิงได้ที่ลูวานคัพนะครับยิงสวยด้วยนะฮะอ่ะโอเคครับก็ สิ่งที่น่าสนใจเป็นเรื่องที่2และ เรื่องที่3ครับเรื่องแรกเรื่องที่2นะโอเคเรื่องแรกคือเรื่องโรงแรมเนาะเรื่องที่2คือนักเตะในทีมชุดนี้ครับเป็นนักเตะที่อาจจะไม่อยู่ในใจของมาโน่เท่าไหร่เป็นการเรียกเข้ามาเพราะว่าฟอร์มโดดเด่น ในลีกครับแล้วก็เรียกมาในช่วงที่นักเตะบุรีรัมย์เขาไม่ได้มาด้วยนะเพราะว่า นักเตะของบุรีรัมย์เขาเพิ่งแข่งขันจบมา3ถ้วยอ่ะคว้าไป3ถ้วยเลยนะครับแล้วก็ให้พักเต็มที่ดังที่บรรดาแฟนคลับก็จะได้เห็นว่านักเตะสโมสรบุรีรัมย์เนี่ยไปพักผ่อนหย่อนใจกันครบเลยนะฮะบางคนไปด้วยกันไป รีสอร์ทหรูๆด้วยกันหรือว่าบางคนก็ไปต่างประเทศเลยนะฮะก็นั่นคืออีกหนึ่งมิติที่ทางทีมชาติไทยเองก็เล็งเห็นความสำคัญครับว่านักเตะตัวหลักเนี่ยควรจะได้พักบ้างครับกรำศึกหนักมาทั้งฤดูกาลก็ ให้เขาพักไปจะได้หานักเตะใหม่เข้ามานะครับอีกเรื่องนึงคืออนันต์ยอดสังวานครับผมว่าคนนี้น่าพูดถึงแน่ๆว่าเขาจะได้ลงแบบไหนนะครับโอเคว่าเขาไม่สามารถลงสนามพร้อมกับธีราทรได้เพราะว่าเจ้าอุ้มก็ไม่ได้มาชุดนี้นะครับแต่ก็ อาจจะ ได้เห็นว่าเขาเนี่ย ในวัย 21 ปีเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง wonderkid ครับที่ผ่านมาเนี่ยนักเตะที่อายุประมาณนี้เล่นในชุดเล็กเนี่ยแล้วขึ้นมาเนี่ย ที่แบบว่าปังๆโป้งๆจริงๆก็จะเป็น ตัวใหญ่ๆหน่อย ทั้งสุภโชคเนาะสุพนัทอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้เห็นว่านักเตะรุ่นเนี้ยแล้วยืนยาวๆกับทีมชาติชุดใหญ่ยังไม่มีนะครับยังไม่เห็นเท่าไหร่ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือสุภชัยใจเด็ดเนาะที่ขึ้นมาตั้งแต่แรกแล้วก็ยืนได้แล้วหลังจากที่โดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่นานนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของทีมชุดนี้ว่าเรียกอนันต์มาแค่เกมเดียวไหมหรือว่าจะเรียกมาเพื่อจะไว้ใช้ระยะยาวแถมนักเตะสไตล์เนี้ย ถามว่าทีมชาติไทยเคยมีไหมในก่อนหน้านี้ก็เคยลองเรียกมาหลายคนนะครับเจริญศักดิ์วงกร ก็รอจรัสแสงนะครับแล้วก็รวมถึงอีกหลายคนที่ขึ้นมาแหละแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ยาวก็เดี๋ยวดูว่าอนันต์ยอดสังวาลจะได้พิสูจน์ตัวเองจากเกมไหนกี่นาทีเต็มเกมไหมตัวจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับวงการฟุตบอลเดินสายที่เขาแบบว่าเอ้ยเชี่ยแม่งเดินสายต้องพูดถึงโฟแบร์นะครับก็โฟแบร์จะไปได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปแต่ที่แน่คือโฟแบร์เนี่ยเป็นแกนหลักแน่ๆของ U23 ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในช่วงกลางปีนี้นะครับ พูดถึงเดินสายไปต่อเลยครับผมไปบ่อพลอยมาเมื่อวานนี้จริงๆบรรยากาศเยอะมากวุ่นวายจนไม่ได้ถ่ายฝากมาฝากกันตั้งใจว่าจะถ่ายมาฝากจากที่สนามเลยแต่นั้นไม่มีเวลาว่างพอก็เลยพลาดไปนะครับแต่ ที่บ่อพลอยเนี่ยเห็นอยู่หลักๆที่ผมว่าน่าพูดถึงอยู่ 2-3 เรื่องนะครับเรื่องแรกครับเรื่องของ นักเตะลีกเล่นเยอะมากครับจริงๆเนี่ยถ้าผมในแง่ของการเป็นสื่อเนาะก็ต้องเข้าใจทั้งคนเตะและก็คนที่ดูนะครับคนดูอยากรู้ว่าเฮ้ยนักเตะไทยลีกคนไหนไปแจ่มบ้างวะไปเล่นบ้างวะนะฮะหรือว่า ในแง่ของคน เล่นเนี่ยก็ไม่อยากเป็นข่าวเพราะว่าโอเคตัวเขาอาจจะสัญญาถูกยกเลิกไปแล้วครับแล้วก็ว่างอยู่ก็ขอเล่นหน่อยเถอะให้มีตังค์แดกข้าวหน่อยเลี้ยงลูกเมียหน่อยนะครับก็เข้าใจได้ก็เลยทำให้เกิดเป็น2กระแสว่าเอ้ยนักเตะอาชีพแม่งควรเล่นฟุตบอลเดินสายไหมนักเตะอาชีพที่expire contract หรือว่าสัญญาหมดแล้วเนี่ย ไปเตะได้ไหมหรือว่านักเตะที่ยังมีสัญญาอยู่เนี่ยแล้วไปดูเนี่ยมันสมควรไหมนะครับซึ่งผมก็เจอหลายคนนะเจอเจริญศักดิ์วงกรซึ่งรายนี้เข้าใจได้เพราะบ้านเขาอยู่ตรงนั้นบ้านอยู่สุพรรณแล้วสุพรรณเนี่ยมันเชื่อมบ่อพลอยแป๊บเดียวเส้นพวกสองพี่น้องอะไรเงี้ยมาแป๊บเดียวนะครับก็เลยอยู่ใกล้ประมาณ30นาทีอะไรเงี้ย30โลก็แป๊บเดียวส่วนอีกคนนึงที่ผมเจอแล้วแบบสัญญายังมีอยู่กับลำพูนก็คือชัยวัฒน์ปุราณนะครับตัว ชัยวัฒน์เนี่ยเขาเล่นนะครับแต่เขาเคยเล่นมาก่อนแค่ว่าตอนนี้เขาไม่เล่นแล้วเพราะเขามีสัญญาอาชีพอยู่ก็เลยเล่นไม่ได้ก็ไปดูเพื่อนแหละไปเป็นแพทย์สนามอะไรเงี้ยนะครับก็ในมุมผมครับก็คงยืนยันคำเดิมว่าถ้าเกิดนักเตะคนไหนมีสัญญาไม่ควรเล่นนะครับแม้ว่าจะ เป็นสัญญา8เดือนและ4เดือนว่างก็ตามแต่มึงก็คงคิดว่าเฮ้ยฉันเตะ8พัก4เนี่ยก็ควรจะเอาเงิน8เนี่ยไว้พักตอน4ด้วยเช่นสมมติได้เงินเดือนเดือนละแสนนะครับอาจจะต้อง อัดตีต่างเดือนละแสน8 เดือน800,000นะครับไม่รวมส้นตีนนะก็ตามแต่ควรจะแบ่งไว้ว่า800,000เนี้ยควรจะมาหารใช้ใน4 เดือนด้วยไม่ใช่ว่าเอ้ยกูต้องการเดือนละแสนทุกเดือนก็เลยไปหาเดินสายเล่นอันนี้ไม่ใช่นะครับผมว่านี่ตรรกะผิดนิดนึงแต่ก็เชื่อว่านักบอลเขาคิดได้แหละครับว่าเขาควรจะลงไปเล่นไหมก็อย่าเพิ่งไปด่าเขานะครับว่าเขาไปเตะทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยสัญญายังเล่นอยู่เลยอย่าไปว่าเขานะครับก็เป็นมุมมองของคนกันไปแต่ถ้าเกิดหลายคนเนี่ยผมว่าเป็นแบบอย่างที่ดีเช่นสุชาวรุดนุ่มนะครับเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์เนี่ยเป็นคนที่เล่นเลิกไปแล้วนะครับเลิกกับการเล่นเวทีอาชีพไปเต็มตัวแล้วก็มาเคาะสนิมมาสร้างธุรกิจของตัวเองเช่นพี่บอลเนี่ยเอกภูมิเนี่ยเขามีธุรกิจส่วนตัวเรื่องของการทำกาแฟทำอะไรเงี้ยเขาก็นำมาต่อยอดได้เช่นสร้างทีมเองแล้วก็ต่อยอดได้หรือว่าเป็น กัปตันที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมโดยตรงเนี่ยก็สามารถต่อยอดได้หรืออย่างสุชาวเองครับก็ผมเชื่อว่าแบรนด์สุชาวยังยอดเยี่ยมอยู่นะครับ ก็แบรนด์สุชาวเนี่ยผมว่ายังคงขายได้ในจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งนี่ก็เป็นบ้านเกิดเขาเนาะเขาก็สามารถมาสร้างฐานได้เหมือนเดิมคนทุกคนนั้นนะอยากดูพี่กบทุกคนนะครับก็น่ารักดีนะฮะพี่กบเองก็ถูกเรียกชื่อที่เหมือนเดิมคนฟุตบอลไทยเรียกสุชาวรุ่นนุ่มนะครับแต่คนที่สนามเขาเรียกกบน้อยสอคำสอบุญมีสักอย่างที่เป็นแบบค่ายมวยนะครับก็โอเคว่ากันไปครับประมาณนี้ครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งของฟุตบอลเดินสายที่ผมว่า ข้อนี้ยังไงก็สู้กับ ฟุตบอลอาชีพไม่ได้ก็คือความเป็นระเบียบวินัยความ protect ให้กับบุคลากรฟุตบอลจริงๆเพราะว่าทั้งสนามก็ไม่ได้เรียบร้อยหรือว่าอุปกรณ์การแข่งขันที่อาจจะไม่เป็นที่ official มากนักนะครับบางคนไม่แน่ว่าอาจจะใส่สนับแข้งแล้วมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ไงคือแบบมันมี อะไรแบบนี้ได้นะครับแต่ผมว่ามาตรฐานฟุตบอลเดินสายมันดีขึ้นมากครับอย่าประมาทอย่าไปค่อนขอดเขาแล้วก็ผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของแฟนบอลที่ดูฟุตบอลนะครับว่าเฮ้ยดูบอลแบบไหนก็มันเหมือนกันแหละแถมบอลเดินสาย7คนเนี่ยรายการล่าสุดเนี่ยสอคำมีเนี่ย F สอคำมี X 2S Sport เนี่ยนะครับเป็นบอลเงินล้านเนี่ยแม่งใช้สนามเล็ก7คนแต่โกใหญ่ หมายความว่าแม่งยิงกันง่ายยิงกันมันนะครับก็นั่นแหละผมว่าหลายคนก็จอดป้ายครับเพราะเจออากาศร้อนก็บรรดาไทยลีกก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะนั่นแหละอ่ะครับประมาณนี้ก็คือคร่าวๆครับผมเชื่อว่าดาบสองคมของฟุตบอลเดินสายน่าจะเห็นแล้วว่ามันส่งผล กระทบขนาดไหนกับฟุตบอลอาชีพไม่ได้เป็นคู่ค้าคู่แข่งโดยตรงครับผมว่ามันเหมือนเป็นเส้นขนานมากกว่าที่คนสามารถเลือกได้แต่ผมเชื่อว่าทั้งคือคนดูคนที่รักฟุตบอลเนี่ยพูดเป็นวงกลมก้อนนี้นะฮะ คนรักฟุตบอลเนี่ยเขาก็จะดูทั้งสองอย่างแหละเพราะว่าเขารักฟุตบอลนะครับก็เชื่อว่า ช่วยกัน support สนับสนุนกันนะครับดูบอลเดินสายก็ดูฟรีอาจจะหาการ support ในแง่อื่นเช่น support นักฟุตบอลรอเชียร์เขาในนามอาชีพด้วยหรือว่าคนอาชีพเองครับก็ต้องเข้าใจว่าอีกหนึ่งทางเลือกของนักกีฬาคือการไปเล่นเดินสายก็อาจจะมีบ้างเหมือนกันเลยอย่างนี้ก็เดี๋ยวว่ากันไปครับผมเองก็ไม่ขอเข้าข้างใครเพราะว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียด้วยที่ผมเห็นมานะก็ผมเชื่อว่าเดี๋ยวยังไงโอกาสต่อไปผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้อีกก็ติดตามได้ในคลิปต่อไปของส่องไกลส่องไกลสตอรี่และทีเด็ดส่องไกลนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ วันพุธนะครับมีคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบชิงด้วยและเดี๋ยววันที่ 10 ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงสนุกแน่นอนครับเดี๋ยวมาพูดต่อในโอกาสต่อไปครั้งนี้ลาครับ ครั้งนี้ลาไปแล้วโอ้ยหมดแรงครับสวัสดีครับ